สวัสดีค่ะ พี่น้องเพื่อนๆจ้า มาเด้อพี่น้อง สวัสดีทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ มาเด้อมาเด้อแซ่บๆกัน Bonjour mes amis français นะ จากเขาสิเบิ่งบ่เบิ่งก็สวัสดีไปสั่นละพี่น้องโอ้ยเนาะมาเด้อค่ะเด้อแซ่บๆกันพุ่นน่ะมื้อนี้ลาบงัวเด้อพุ่นน่ะเอ้ย <laughs> โพดโพของแซ่บครึ่งกิโลกว่าพี่น้อง กินผู้เดียว มาเด้อผู้ใดอยากก็มา โอเคว่าหลายใหญ่ห้าง เพียผักก็มาเป็นสวนเบิ่งเอาเอง มีหลายอย่างผักแพ้วกับปลูกอยู่สวน <laughs> สวนหน้าต่างพี่น้องงามๆเด้เบิ่งเนี่ยบ่ได้ไร้สารบ่มีปุ๋ยจักเทื่อแต่ก็งาม หน้าหนาวเพิ่นงามจ้ะเอาสะเดาแห้งมาจากบ้านต้มลวกลอยแล้วแตงหัวหอมพี่น้องเอามาหลายๆแซ่บจะกินผักกาดอิหยังก็ว่าไปพี่น้องเอ้ยมาเด้อซ้อยจ้ะซ้อยลุย <laughs> มาเด้อกินไปคุยไปให้เก่ามื้อนี้บ่กินข้าวเหนียวเด้อพี่น้องจ้ามื้อนี้บ่กินข้าวเหนียวข้านอ้วนกินข้าวเหนียวขึ้นอืดก็เลยกินข้าวเจ้าจ้ะข้าวเจ้าก็บ่ได้หุงใหม่ดอกเอาอันอิหยังก็ข้าวเจ้าอันหุงไว้หลายมื้อแล้วใส่ตู้เย็นไว้พี่น้องจ้าอยู่เมืองนอกเขาบ่อยู่เมืองนอกเขาบ่กินถิ่มข้าวถิ่มน้ำเด้อพี่น้องจ้าพูดมากินคือเก่าเอามาแซ่บๆกันแซ่บๆแซ่บๆคำแรกแหกมันเอาก็ที่กินมื้อก็ได้กินได้อยู่อยากกินซ้อนเพราะมันเป็นข้าวเจ้า <laughs> มามามาอืมอืมครับใส่ตับพร้อมนะฮะไอ้สือพรสุดตับมาพร้อมอืมอืมดาดแล้วดาดมันสุกอืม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 เผ็ดดีขนาดอืมอืมผักแพรวเสียบเล่นกระทังนั่นก็ขึ้นพี่น้องเอ้ยก็เราแห้งมาจากบ้าน ตอนกลับไปบ้าน ตอนกลับไปบ้าน เดือนมกราปีที่แล้วพี่น้อง ก็เลยให้ป้าป้าจึงตากแดดให้ เอามาได้กินเอามาแช่น้ำต้มได้ปีนึงแล้วพี่น้องเอ้ยว่าหนานี่หนาผักกระเดาเนาะอืมเผ็ดจังมาละเนื้อขมๆพี่น้องเข้ากันเด้ จับ ความแขกสีม่วง กินกับลาบแซ่บพี่น้อง โอ้โห ชมตามสบายได้จ้ะเด้อ อยากชมจากนาทีก็ว่าไปแล้วแต่ กับ อากาศ แซ่บพี่น้องเอ้ย ช่วงหยุดก็หาแต่แนวกิน <laughs> กินกินนอนนอน <laughs> เข้ากันกับผักแพรวพี่น้อง แม่นอยู่บ้านเฮาเนาะปลูกหลายๆน้ำมันใส่ ตับหวาน เข้ากันแซ่บ <laughs> จะลอง พอจัง แซ่บพี่น้อง แซ่บเด้ สุดยอดอยากบ่ <laughs> อยากกะมา แซ่บ เอาพี่น้องให้มีละโอเค กินต่อละตำนี้พอหอมหมักพอ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ ไปแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะเด้อ ไป บ๊ายบาย เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ไป สู้ๆ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ